โอ้บนถึงเมื่อกี้นี่เอง วันนี้เขาปิดอบรมใช่ไหมนี่
ไม่ครับ
เอ้า
ตัดเสร็จแล้ว
อ๋อนี่อบรมเสร็จแล้ว
ครับ
กี่วัน
เหลืออีก9 วัน
ไม่
นะ
วันนี้ไม่ได้ปิดอบรมนี่
ครับ
เสาร์อาทิตย์เขาก็อบรม
ไม่ปิดแค่วันอาทิตย์
อ๋อ แต่วันนี้วันอาสาวันเข้าพรรษาได้เขาไม่ปิดนี่หรอก
ไม่
อ๋อ เออเนาะ ลูกพี่คิดว่าปิดดิ
ไม่ปิด
เขาปล่อยมันเต้นรถแห่
ไหน
เลย
เอ๊ะ
เขาปล่อยมาแห่
เออแล้วนี่มาจากไหน
มาจากที่ตัดผม
ที่ไหน
บ้านหมู่สอง
หมู่สองอ๋อ ถึงไหนแล้วนี่วิชาแพะนี่วิชามารนี่ ฮะ
ได้เยอะอยู่ได้ถึงโกนหนวดแล้ว
เออ เออ
ใช้มีดโกนหนวด
อ๋อ เออ อันนี้ถึงโกนหนวดโกนเคราแล้วเนาะ
นั่นน่ะ
เออเดี๋ยวจะให้โกนให้ช่างทีนหน่อยโกนให้ลูกพี่ทีนเองหน่อย เออ แล้ววันอาทิตย์ที่ผ่านมาไปไหนวะรออยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้ไปไหน
<laughs> บอกว่าไปขี่รถกลับปุ๊บไอเราก็รอ
อ๋อลูกพี่ไปเข้าป่าแล้วนั้นที่ไปก็เห็นนะ
เออรอเองอะไร รอเองเอ้าทำไมมันไม่มาวะ ก็เลยสงสัยไม่มีรถไปล่ะฮะ
เป็นไรคอท่อแตก คอท่อแตกไง ใส่
จริงๆขนาดนี้น่าจะตัดได้แล้วเนาะ ตัดสวยอยู่นะกุ้ยนะ
พอได้
ฮะ
พอได้
เออ เฉพาะแต่คนอบรมช่างตัดผมนี่กี่คน
19ไม่ถึงหรอกมั้ง
9
9
19นี่แต่คนเข้าอบรม วิชาชีพทั้งหมดกี่คนกุ้ย
อ๋อเข้าอบรมยังไง
คือนี่คือคนละอาชีพกันใช่ไหมเราอบรมแต่ตัดผมแล้วคนอื่นเขาอบรมอะไร
บางคนก็อบรมเครื่องไอแบบเรียนอะไรมั่งไม่รู้อะ
อ๋อแต่เฉพาะจะตัดผม19คน
เยอะอยู่อ่ะ ใช่
แล้วคนเข้าอบรมทั้งหมดรวมเลยทั้งหมดกี่คน
รวม ไม่รู้
เยอะอยู่เนาะ
น่าจะเยอะอยู่
อ๋อ
ไม่รู้
เอออ่ะ
ไปไหนกันคุย
สู้ไป
นะ
ทางนั้นเขาแห่ยังไม่รู้ ได้ยินแต่เสียงเพลงดึ๊บดึ๊บดึ๊บอยู่นั่น
ไม่รู้ว่าไง เดินเล่นอย่างเดียว
นี่
หาเนื้อสื่อ
ขโมยรถแม่มา ขี่แล้วนี่ โอ้เสื้อแต่ละตัวมีแต่สวยๆนะนี่ เฮ้ยทีน เสื้อช่างกุยแต่ละตัวมีแต่สวยๆนะนี่
เรียนตัดผมมาเปิดร้านซ่อมรถ เอ้ย
ใช่ไหมเดี๋ยวตัดผมมาเปิดร้านซ่อมรถ
เปิดร้าน
อะไรเด็กๆเอาอะไร กุยเอาโลดำให้พี่เขาเร็ว
ไอ้คุณบอกคุณพี่ปิดร้านปิดร้านจะไปแห่เทียน จะถือสาเลย
เขาแห่เทียนอยู่ไหนทีน
ไอ้ฝั่งนี้หน่อยเขาแห่ไม่เหมือนกันแต่ละบ้าน
บ้านไม่วัดบ้านเราเขาเหไหม
แห่แต่ไม่รู้แห่ตอนไหน
นี่
แห่อย่าง
วัดบ้านเรา
ของบ้านเราน่ะ
พวกไทยพรุ่งนี้ชนกันกับคนชัยเนาะคุยเนาะ งานคนชัยใหญ่เด้คนชัย10 กว่าวัดเนาะ ขบวน
อยากไปงานอยู่เมืองอ่ะ
เมืองไม่เยอะเท่าคนชัยคนชัยใหญ่กับอุบล
แต่เมืองมีรถแห่เต็มพึบอ่ะ
เลย
แล้วพี่ทีเนาะ
ทีสรุปเขานี่เชื่อมเอาก่อนใช่ไหมนี่ เชื่อมเอาก่อน
เดี๋ยว ลองเชื่อมดูก่อน
เออเอาเชื่อมไป ได้ลองก่อน อ้าวไป เรียนวิชาชีพเสร็จ
ไม่อยากได้กรรไกรอะอยากได้อย่างอื่น
เฮ้ยรถเอาไป อยากได้อะไร
ฮะอยากได้เป็นการสะบัดอ่ะ
ไปเดี๋ยวค่อยคุยกัน